รถ EV มาแรงต่อเนื่อง รัฐบาลก็มีนโยบายสนับสนุน แต่หลายคนก็ยังมีคำถามคาใจ ทั้งคนที่กำลังลังเลกำลังตัดสินใจ และคนที่ซื้อไปแล้ว รวมคำถามเด็ดที่เรามีคำตอบ สวัสดีค่ะ พบกันใน digital Thailand กับเอิ้น ปานระพี ในงาน Bangkok Motor Show 2024 ปีนี้นะคะ คนให้ความสนใจกับรถ EV เยอะมาก ๆ เลยค่ะ เรียกได้ว่าเกินครึ่งฮอลล์เนี่ยเต็มไปด้วยรถ EV เลยนะคะ นี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่ากระแสของรถ EV เนี่ยมาแรงจริง ๆ ค่ะ แต่มันก็จะตามมาด้วยคำถามคาใจมากมายเลย ซึ่งสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยหรือว่า EVAT เนี่ยเขาก็ได้จัดงาน Meet EVAT ซึ่งก็เป็นงานประจำปีนะคะ ที่จะได้มาสรุปภาพรวมของอุตสาหกรรมรถ EV ในประเทศไทย รวมไปถึงนำคำถามที่หลายคนสงสัยที่ถามกันเยอะๆ อย่างในโซเชียลเนี่ยนะคะ ก็รวบรวมมาเป็นคำถามที่จะได้มาตอบกันโดยกรรมการสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทย แล้วก็เหล่าวิทยากรที่เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องกับวงการ EV เป็นอย่างมากมาร่วมกันตอบคำถามค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เราสรุปมาให้ดูกันแล้ว ไปดูกันเลย
งาน Meet EVAT โดยสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนี้ ก็เป็นงานที่ทุกคนจะได้มารับฟังการอัปเดต สรุปข้อมูลภาพรวม แลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ในเรื่องยานยนต์ไฟฟ้าของประเทศไทยในหลากหลายมิติ รวมถึงการแสดงทิศทางของการเปลี่ยนมาใช้พลังงานไฟฟ้า เพื่อปรับเปลี่ยนประเทศให้มีความเป็นกลางทางคาร์บอน พร้อมรวบรวมข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์สำหรับคณะกรรมการยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติต่อไปค่ะ
ทุกวันนี้เราก็เห็นรถ EV บนท้องถนนมากขึ้นทุกวัน แล้วตัวเลขการเติบโตของตลาดรถ EV เมื่อเทียบกับรถน้ำมันล่ะ เป็นยังไง
การจดทะเบียนของรถยนต์ไฟฟ้าที่เป็น XEV นะครับทั้งประเภทที่เป็นแบตเตอรี่ 100% หรือ Plug-in Hybrid ในอัตราส่วนเนี่ยนะครับแท่งสีเขียวอยู่ที่ประมาณ 300กว่า8%อันนี้คือเป็นกราฟแท่งที่เทียบให้ดูเป็นการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2020 นะครับประมาณ 4 ปีกับ 5 ปีย้อนหลัง แท่งสีเหลืองจะเป็นแท่ง 2023 จะเห็นได้ว่ารถยนต์ที่เป็น passenger car เนี่ยก็คือรถยนต์4ล้อเนี่ยจากเดิมอยู่ที่ 9,600 กว่าๆในปี 2022นะกระโดดขึ้นมาอยู่ที่ 70,000 กว่า 76,000 กว่าในปี 2023 ก็อยู่ที่ประมาณ 689% ถือว่าค่อนข้างสูง กระโดดมาจากไม่ถึงหมื่นมาเป็น 76,000 รถยนต์ที่เป็น 2 ล้อนะครับอยู่ที่ 121%
สถานีชาร์จเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่คนอยากซื้อรถ EV ต้องนำมาพิจารณา โดยเฉพาะคนที่ออกต่างจังหวัดค่ะ แล้วตอนนี้มันมีมากน้อยแค่ไหน เพียงพอหรือเปล่า
ในวันนี้เนี่ยถ้าท่านที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่แล้วเนี่ยคงจะทราบอยู่แล้วว่าเราสามารถไปได้ทุกที่ในประเทศไทยนะครับเพียงแต่ว่าปัญหามันก็คือว่าในช่วงวันหยุดยาวจะทำยังไงในช่วงนั้นอาจจะต้องมีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของการรอคอยถ้าถามถึงในเรื่องของความครอบคลุมพื้นที่แล้วเนี่ยในวันนี้เนี่ยจำนวนสถานีอัดประจุไฟฟ้าเนี่ยมีความครอบคลุมในวันนี้เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้ามันมีอัตราการเพิ่มสูงขึ้นถ้าเกิดเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยก็ร่วมแสนคันแล้วนะครับแต่จำนวนสถานีอัดประจุไฟฟ้าก็อยู่ที่ประมาณ 2,658 สถานีนะครับถ้าตู้หนึ่งเนี่ยมี2หัวจ่ายก็ประมาณว่าอัตราส่วนในวันนี้ก็ประมาณ20 ต่อ 1
แล้วในอนาคตสถานีชาร์จจะเพิ่มขึ้นยังไง จะเพียงพอกับปริมาณของรถ EV ที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
ทาง EV Board เดิมเนี่ยก็ยังมีการวางแผนเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานด้วยเช่นเดียวกันคือเป็นปี 2025 นะครับมีการ target ที่การใช้งานสะสมอยู่ที่ประมาณ 400,000 กว่าคัน หรือมีแผนในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2,200 ถึง 4,400 นะครับปัจจุบันเนี่ยจริงๆเรามีโอเปอเรเตอร์ที่เข้าร่วมโครงการชื่อว่า Thailand Charging Consortium นะครับอยู่ที่ประมาณ 18 โอเปอเรเตอร์จะเห็นว่าเรามีตัวสถานีทั้งหมดอยู่ประมาณ 2,600 connector เนี่ยรวมทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 9,600 อันนี้คือสิ้นปี 2023 นอกจากนั้นนะครับอย่างที่เรียนว่าเรามีการเทียบระหว่าง target เป้าหมายกับ target ที่เป็นปัจจุบันที่เกิดขึ้นจริงนะครับซึ่ง การสร้างโครงสร้างพื้นฐานสาธารณะเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าปัจจุบันเนี่ยทางรัฐบาลเองไม่ได้มี โครงการที่สนับสนุนที่เป็นโดยทางตรงส่วนใหญ่จะเป็นการให้การสนับสนุนทางอ้อมอย่างเช่นการให้อัตราค่าไฟฟ้าสำหรับสถานีชาร์จไฟฟ้าอัตราพิเศษแล้วก็หรือการให้การสนับสนุนในเชิงของ BOI เท่านั้น
ถ้าเทียบในอาเซียนแล้วเนี่ยเราถือว่าดีที่สุดในเชิงของการเติบโตที่เป็นสัดส่วน charging station ที่เรานับเป็นสาธารณะ ความเปลี่ยนไปในเชิงของโครงสร้างบ้านเราเนี่ยเราก็เริ่มมี fast charge ที่ speed เริ่มดีมากขึ้น ตัวรถที่มีตัว onboard charger ที่รับการแรงดันไฟฟ้าเนี่ยที่เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นมันใช้เวลาน้อยลงนะครับแต่ถึงกระนั้นก็ดีเถอะ เราเห็นการใช้งานที่สถานี charging station ต่างๆเนี่ยบางครั้งมันแน่น แต่โดยทั่วไปเนี่ยมันว่าง business model เนี่ยมันยังไม่ได้ทำกำไรนะสำหรับ provider นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยคือโครงสร้างของมันเนี่ยยังทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตได้ง่ายๆ มันถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสมาคมเนี่ยก็ถึงอยากจะให้มีการสนับสนุน charging provider ให้มากขึ้น เพราะมันต้องเติบโตต่อนะครับกับจำนวนรถยนต์ที่เพิ่มขึ้น
เดี๋ยวนี้หลายคนจะเห็นว่ามีตู้ชาร์จ EV แบบ wall box ที่เอามาติดที่บ้านเนี่ยมันวางขายกันทางออนไลน์ด้วยค่ะ แล้วเราจะซื้อมาใช้ได้ไหม จะปลอดภัยหรือเปล่าอะ
วันนี้เนี่ยถ้าเราเห็นแล้วเนี่ยว่าตู้ชาร์จตามบ้านเนี่ยเราสามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada อย่างเครื่องชาร์จเนี่ย7กิโลวัตต์แต่เป็นแบบเสียบปลั๊ก นะครับซึ่งอันตรายมากนะครับเพราะว่าตู้ชาร์จ 7 กิโลวัตต์เนี่ยกินไฟถึง 32 แอมป์แต่ถ้าเกิดเอาไปชาร์จกับไฟบ้านเนี่ยปลั๊กอันนึงเนี่ยระบบชาร์จไฟบ้านเนี่ยอาจจะได้สัก 10 แอมป์เพราะฉะนั้นก็จะเจอปัญหาแบบการซื้อเครื่องชาร์จออนไลน์ได้ แล้วผู้ใช้เองก็อาจจะดูในเรื่องของราคาเป็นหลัก มันก็จะส่งผลอันตรายต่อไปในอนาคตด้วยเช่นกัน หรือว่าแม้กระทั่งความเข้าใจผิดในเรื่องของการใช้งานนะครับอย่างเช่น เครื่องชาร์จ Emergency ที่กินไฟประมาณ 3 กิโลวัตต์ แต่ปลั๊กไฟบ้านเนี่ยอาจจะรับได้แค่ประมาณ 2 กิโลวัตต์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆมาตรฐานในการตรวจสอบระบบอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับ หรือการใช้งานครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องสื่อสารให้กับผู้ใช้ต่อไปนะครับ เพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยมีการใช้งานอย่างปลอดภัยนะครับ
ใครๆก็พูดกันว่าใช้รถ EV น่ะประหยัดกว่า แล้วมันประหยัดกว่ารถน้ำมันสักแค่ไหนกันล่ะ
ก่อนหน้านั้นครับผมใช้รถน้ำมันอยู่นะครับส่วนใหญ่ก็เติมแก๊สโซฮอล์95 นะครับอยู่ที่ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับถ้าหารออกมาจากราคาน้ำมันก็ประมาณกิโลเมตรละ2บาท63 ตังค์แต่ค่าไฟฟ้าครับ 15 หน่วยกิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรก็ประมาณ 0.15 หน่วยต่อกิโลเมตรถ้าชาร์จในบ้านครับคร่าวๆนี่ตัวเลขกลมๆเบ็ดเสร็จก็ประมาณหน่วยละ5บาท30ตกประมาณกิโลเมตรละ80 ตังค์ก็ประหยัดไปได้เยอะแต่ถ้านอกบ้านครับหน่วยนึงมันแพงจะหน่วยนะกิโลเมตรละประมาณบาท13 ตังค์โดยประมาณถ้าขับรถน้ำมันครับรถติดกินน้ำมันมากใช่ไหมครับแต่รถไฟฟ้าครับยิ่งรถติดยิ่งประหยัด เพราะหลักการทำงานมันคือมอเตอร์ไฟฟ้ากินไฟเฉพาะตอนที่ขับจริงๆแล้ว air condition ไม่ค่อยได้กินไฟขนาดนั้นเท่าระบบการขับเคลื่อนนะฮะถ้าหลายๆท่านนึกไม่ออกครับลองจินตนาการว่าอยู่บ้านเปิดพัดลมครับ เปิดพัดลมเบอร์1กับเปิดพัดลมเบอร์3เพราะฉะนั้นรถติดครับชิลมากเลยครับผมไม่ต้องเครียดเรื่องค่าน้ำมัน
แล้วค่าภาษีกับค่าประกันล่ะ ต่างจากรถน้ำมันแค่ไหน
ค่าประกันภัยกับค่าต่อภาษีอันนี้คือข้อมูลล่าสุดเลยนะครับรถไฟฟ้าปัจจุบันเนี่ยพูดถึงเรื่องค่าต่อภาษีรายปีก่อนดีกว่าเป็นเรื่องที่คนไม่ค่อยพูดถึงเท่าไหร่และมักจะมารู้กันตอนต่อภาษีรถในปีถัดมาว่าเฮ้ยค่าต่อภาษีเนี่ยคิดผิดหรือเปล่านะฮะต้องขยี้ตาดูตัวเลขอีกทีนึง260 บาทแต่ต้องบอกว่าตอนนี้รัฐบาลซับซิไดให้ 80% นะครับจริงๆมันประมาณ 1,000 กว่าบาทแต่ตอนนี้เป็นนโยบายถ้าเป็น Toyota Corolla Cross เครื่องก็ไม่ได้ใหญ่มากเป็น 1,800 ไฮบริดนะครับภาษีต่อปีอยู่ 2,097 บาทอันนี้ชัดเจนเลย
แล้วถ้าเราใช้รถ EV ของเราไปนานๆ อยากจะเปลี่ยนเป็นประกันซ่อมอู่ เบี้ยจะได้ถูกลง จะทำได้ไหม
จริงๆ แล้วประกันภัยเองก็อยากให้มีซ่อมอู่ซ่อมห้างนะครับ ปกติถ้ารถไอซ์รถสันดาปปกติก็ซ่อมห้างเนี่ยก็ประมาณ 3-5 ปีแรก ที่เหลือก็ไปซ่อมอู่ประกันภัยซะเพราะว่าราคา depreciation ของอะไหล่ของตัวรถมันก็ลดลงนะครับ ทีนี้พอรถมารถ BEV เนี่ยถ้าอนาคต recycle แบตเตอรี่ได้ซ่อมแบตเตอรี่ได้ อู่ข้างนอกทำได้ ประกันภัยก็จะมีราคาอู่ประกันด้วยในอนาคตนะครับ แล้วก็สำหรับผู้บริโภคเองก็คงดีด้วยนะเพราะว่าราคารถมือสองก็น่าจะดีขึ้นเนาะ
ทราบไหมคะว่ากำลังจะมีประกันสำหรับรถ EV ออกมาโดยเฉพาะแล้วนะ แล้วมันต่างจากประกันแบบเดิมยังไงล่ะ
ทางคปภ.นะครับที่เป็น regulator เราเนี่ยก็ออกกรมธรรม์รถไฟฟ้าฉบับใหม่ขึ้นมา ประกันรถไฟฟ้าเนี่ย apply เฉพาะรถ BEV นะครับ Plug-in Hybrid Hybrid ไม่เกี่ยวนะครับ ประกาศเริ่มมีผล 1 มกรานะครับ แล้วบังคับใช้เนี่ยวันที่ 1 มิถุนายนปีนี้ ต่างกับกรมธรรม์แบบเดิมอย่างไรนะครับ อย่างแรกเนี่ยเมื่อก่อนเราไม่เคยต้องระบุชื่อ ตอนนี้ต้องระบุชื่อผู้ขับขี่ 5 ท่าน นะครับ แถมยังต้องขอในเรื่องของใบอนุญาตขับขี่ เลขที่ใบอนุญาตขับขี่ แล้วก็อาชีพและวันเดือนปีเกิดของแต่ละท่าน อันที่ 2 เมื่อก่อนเรามีส่วนลดประวัติดีลดทั่วๆไปก็ปีแรกเราไม่ชนก็ลด 10% 20% 30% ไปเรื่อยๆจนถึง 5 ปีก็ 50% แต่กรมธรรม์ฉบับนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วจะมีสูงสุดแค่ 40% นะครับแต่ในปีแรกถ้าเราไม่ขับชนเลยเนี่ยจะได้ที่ 20% นะครับปีที่ 2 30 ปีที่ 3 40 แต่ไม่ถึง 50 เหมือนเดิม ถ้าท่านเป็นประวัติไม่ดีก็จะถูกโหลดเบี้ยเอาประวัติดีออกแล้วก็โหลดเบี้ยเข้าไปด้วย ปีแรก 20% นะครับยังเป็นอีกปีที่ 2 30% ปีที่ 3 ยังขับชนอีก 40% จะมีทั้งคุณและโทษ รถไฟฟ้าส่วนใหญ่ก็มากับเรื่องของ autonomous ถ้าเกิดว่าพิสูจได้ว่ามันไม่เบรกหรือว่ามันชนหรือว่ามันไม่เข้าโค้งตามที่ผู้ผลิตกำหนด โดยไม่ได้เกิดจาก behavior ของคน แต่เกิดจาก malfunction ของรถ ประกันภัยจะไม่คุ้มครองนะครับ แต่ประกันภัยจะจ่ายให้ท่านก่อนนะครับ แล้วก็ไปไล่เบี้ยกับบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ แล้วก็มาประเด็นสำคัญที่สุดก็คือเรื่องแบตเตอรี่ที่เป็นประเด็น เพราะว่าราคาแบตเตอรี่มันค่อนข้างสูงนะครับสำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยบางทีมากกว่า 50% ของราคารถ เพราะฉะนั้นคปภ.ก็เลยบอกว่ากรมธรรม์ฉบับนี้จะมีค่าเสื่อมแบตเตอรี่ หมายความว่าปีแรกรถ1 ล้านค่าแบตเตอรี่ 500,000 ปีแรกถ้าเกิดแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนทั้งก้อนนะครับจ่าย 500,000 บาทก็คือ 100% แต่พอลดปีที่2นะครับลดลงไปเหลือ 450,000 คือลดไป 10% ปีที่ 3 ลดไปอีก 10% จนถึงปีที่ 5 เหลือ 50% ของมูลค่าแบตเตอรี่นะ Day 1
พอรถ EV ออกมาเยอะๆ แบตเตอรี่รถเก่าที่หมดอายุมันก็จะเยอะตามใช่ไหมคะ แล้วแบบนี้มันจะกลายเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมไหม เราจะจัดการยังไงกับมันได้บ้าง
เราก็จะสามารถที่จะลอง project ได้นะคะว่าถ้าแบตเตอรี่เนี่ยอายุ 8 ปี สมมติหมด warranty ไปแล้วเนี่ย มันก็จะมีซากแบตเตอรี่ออกจากยานยนต์ไฟฟ้าอยู่ปริมาณเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเห็นว่าปริมาณที่สูงเนี่ยก็คือปี 31 และก็จะขึ้นไปเรื่อยๆ เป็นสัดส่วนที่ล้อกันกับยอดขายนะคะ พอเวลาถึงปี 2045 เราก็จะมีปริมาณตัวของแบตเตอรี่ที่หลุดออกมาในระบบเนี่ยอยู่ในระดับเป็นล้านตัน ซึ่งก็เป็นข้อกังวลของภาครัฐด้วยนะคะ และผู้ประกอบการด้วยว่าไม่ใช่แค่ข้อกังวลแต่เป็นโอกาสหรือเปล่านะคะของประเทศไทยในการที่จะเป็นผู้เล่นในห่วงโซ่คุณค่าของตัวแบตเตอรี่ในฐานะเป็นผู้จัดการซากอันนี้นะคะเป็นห่วงโซ่คุณค่าของตัวแบตเตอรี่เนาะจากวัสดุมาเป็นเซลล์เป็นโมดูลเป็นแพ็คเอาเข้าไปใส่ในยานยนต์นะคะหรือว่าใน ESS หรือ Energy Storage ทั้งหลายแล้วเอาไปถูกใช้เสร็จแล้วก็ต้องเอามาถูก repair reuse หรือ recycle เมื่อ end of life ส่วนที่ยังใช้ได้อยู่ส่วนใหญ่ก็จะถูกไป refurbish ก็คือซ่อมบางส่วน แล้วกลับใช้งานในตัวของ EV เช่นเดิม repurpose เนี่ยอาจจะต้องไป reconfigure การใช้แพ็คเอามาต่อกันให้ใหญ่ขึ้น หรือเอาโมดูลออกมาจากแพ็คเล็กลงเอามาใช้เป็น backup เล็กๆสำหรับตามบ้าน แล้วค่อยกลับมาสู่เส้นทาง recycle ใหม่
ถึงแม้ว่ารถ EV เพิ่งจะเริ่มฮิต แต่ตอนนี้ก็มี EV มือสองขายกันแล้วนะคะ แล้วคนสนใจกันไหม
ตลาดรถมือสองเนี่ยยอดขายของเราเนี่ยจะอ้างอิงกับทางขายรถใหม่ เมื่อประมาณเดือนที่แล้ว BYD เขามีเอารถไปประมูลอยู่ที่มอโต้เป็นครั้งแรกที่มีรถไปประมาณ เกือบ 20 คัน แล้วเราก็อยากจะรู้ว่ารถมือสองเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยประชาชนหรือ Public เนี่ยจะตอบรับขนาดไหน พอเราเข้าไปดูในนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดว่าก็มีคนสนใจมามากนะ แต่ปรากฏว่าคนที่มาร่วมประมูลเนี่ยส่วนมากจะออนไลน์มากกว่า สมาชิกสมาคมเราไปเนี่ยรถประมาณ 21 คัน เราได้มาแค่ 2 คัน เพราะเราเป็นพ่อค้า เราซื้อต่อแล้วเราไปขายเราต้องมีกำไร แต่คนอื่นที่ซื้อไปเป็นรถเช่าต่างจังหวัด เขาก็อยากจะมีรถไฟฟ้าไปประดับโชว์รูมเขานะฮะ
นี่คือการตอบคำถามต่างๆ ในงาน Meet EVAT ที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ 3 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งงาน Meet EVAT ก็จะจัดในช่วงที่จัดงาน Bangkok International Motor Show ของทุกปี ติดตามข่าวสารได้ทางเพจและเว็บไซต์ของสมาคมยานยนต์ไฟฟ้าไทยนะคะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ มีคำถามคาใจอะไรเกี่ยวกับรถ EV บ้างหรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกเรากันได้เลยตามโซเชียลที่ขึ้นอยู่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้รวบรวมมาตอบคำถามคุณผู้ชมกันต่อไปค่ะ